คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม 2564 ครับวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขเด็ดคำชะโนด เลขเด็ดคำชะโนดงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เลขเด็ดคำชะโนดให้เลข 5 กับเลข 6 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 52 54 57 58 59 15 35 65 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 62 64 67 68 69 16 36 56 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดคำชะโนดให้ 72 กับ 83 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 372 เลขท้าย 2 ตัวออก 38 ให้ 72 กับ 83 ถูกทั้งเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 และเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้เลขเด็ดคำชะโนดยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมเหมือนเคยหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู เข้ามาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยเลขดาวพระศุกร์งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เลขดาวพระศุกร์ให้เลข 8 กับเลข 6 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 84 87 89 08 38 58 28 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 67 69 06 36 56 26 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ให้ 72 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 372 ให้ 72 ออก 72 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขดาวพระศุกร์ยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเคยเหมือนเดิมอีกไหม เข้ามาต่อกันครับมาต่อกันด้วยเลข 8 ทิศงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เลข 8 ทิศให้เลข 6 กับเลข 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลข 8 ทิศให้เลข 2 กับเลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 372 ให้เลข 2 กับเลข 7 ถูกทั้ง 2 ตัวครับถูกทั้งเลข 2 กับเลข 7 ถูกหลัก 10 กับหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้เลข 8 ทิศยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเคยเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู เข้ามาต่อกันครับมาต่อกันด้วยเอาให้รวยงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เอาให้รวยให้เลข 2 ตัวเดียวให้เลข 2 2 ตัวให้ 62 72 82 92 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเอาให้รวยให้ 38 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 38 ให้ 38 ออก 38 นี่ก็คือผลงานของเอาให้รวยงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้เอาให้รวยยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเคยเหมือนเดิมอีกไหมครับเรามาตามกันดู เข้ามาต่อกันครับมาต่อกันด้วยคู่เด่นบนงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 คู่เด่นบนให้ 58 กับ 59 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคู่เด่นบนให้ 24 กับ 25 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายวันที่ 1 ออก 372 ถูกเลข 2 ส่วนเลขคู่เด่นไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหมครับเรามาตามกันดู เข้ามาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยคนมีโชคงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 คนมีโชคให้เลข 3 กับเลข 9 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 32 34 73 63 93 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 94 96 97 09 59 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้คนมีโชคจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหมครับเรามาตามกันดู เข้ามาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน 20 25 60 61 66 64 ชุดทอง 420 460 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามเพื่อให้กำลังใจทางช่องทำคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ